สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ เล่นกับมาริโอกับพีนะครับ แต่ว่าตอนนี้พีกำลังมีปัญหากับการเข้า map นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตกกันนะครับผม
โอเคครับ
ฮัลโหลพี่
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค ใครที่ได้อยากได้อยากอยากได้ยินเสียงเพื่อนผมนะครับ ก็ฟังเอานะครับผม มันเบาหน่อย
สวัสดีครับ
แต่
กระโปรง
ก่อนหน้านี้ เอ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเลย ขอตกก่อน ให้ได้ปลาหมึกก่อน
มาแล้วครับ
เบ็ดแรกได้ไหมดูก่อน
รอดูนะครับ
ได้มา
อุ้ย ไม้แรก ไม้แรกขอปลาหมึก
ตอนนี้กำลังไปตอนนี้กำลังไปแล้ว
ขอหมึกยักษ์อ่ะ มีหมึกยักษ์ไหม
ไอ้ผมเคยตกได้หมึกยักษ์
อุ้ย มาริโอในนี้มีหมึกยักษ์ใช่ปะ
แต่ว่าแต่ว่ามันโคตรดีดอะ
ใช่มันเด็ด
ผมดีด
มันเด็ด โอเค ได้อะไรเนี่ย อยากได้ mythic
เอ้ยเมื่อกี้ผมเจอน้ำวนด้วย
ใช่
แม่งเริ่มตกไม่ได้แล้ว เอ็งเอ็งพวกเอ็งไปตก snow crab เปล่า
ที่ไหน
เฮ้ยเราด้วยนี่เราด้วยเราด้วยเราก็เราไป
ซาสโนแคปที่ไหน
หา
อันเนี้ยหิมะก่อนหิมะ
เกาะหิมะ ดีปะ
มันได้ปลาหมึกง่ายอยู่
โอ้ใช่ใช่มันมันได้ง่ายนะ
มีปลาหมึกด้วยเหรอ
มีมีมีไปเปล่า
ไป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 โอเค
ไปรอ
เดี๋ยวเราไปตกปลาที่เกาะหิมะนะครับ ไปโอดไป
คุณขึ้นอันเดียวกันใช่ไหม
ฮะ
มาริโอกับกวินขึ้นเรือเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ ตอนนี้กำลังว่ายน้ำกลับอยู่
กำลังไปอยู่เออหิมะกับไปอยู่ก็ไม่ได้ไกลมาก
ไปรอเลยไปรอเลย
อะกวินเองตอนนี้เองเวลเท่าไหร่ละ
เวลยี่สิบสี่
เราเวลยี่ห้าละ
โอเค
เลเวลหกห้าแล้ว
เฮ้ย มา มาเหนือกว่าใครซะแล้ว ตอนขึ้นอย่างเร็วตอนลงอย่างช้า ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง
ใครใครใครตก แต่ตรงนั้นธงเยอะมาก
อืม ธงเยอะจริง เรือมาแล้วเรือ
ตอนนี้เอ็งถึงยัง
ถึงแล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังไป
แล้วก็ไม่
อันนี้อ่านคลิปอยู่ป่ะอ่านคลิปอยู่ป่ะ
อัดอัดอยู่
ตัดออกด้วย
ตัดออกทำไมเรียวๆเลยครับทุกคน
ได้
เรียวๆเลยครับทุกคน คลิปนี้อาจจะ
ไป ไป
ไม่สนุกเหมือนเกมอื่นนะครับ
ไหน
แต่มันได้ความรู้นะครับ
ไปในถ้ำใช่ไหม
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะหิมะ เรือเร็วจัด
เจ็ตสกีเจ็ตสกี
เอ้ย
S S สกี เอ้ยเจ็ตสกีนี่กี่กี่ S ความเร็วอะกี่ S
ร้อยแปดสิบ
อุ้ย
ราคา
ตอนนี้เรา
เกิน
ห้าหมื่น
รอทุกคนอยู่ตอนนี้เรารอทุกคนอยู่
โอเค
ละราคาห้าหมื่นแพงที่สุดในเกม
อืม
เรือเราสีแดงอยู่หน้าปากถ้ำเนี่ย
ไหนอะ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ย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 
เข้ามาในถ้ำนี่
ไป
อยู่นี่เห็นเราไหม
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
นี่นี่เหรอ ลิงโค้ดนี่เหรอ
ใช่ไม่ใช่
อ๋อไอ
เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้
ปลาทานน้ำแข็ง โอเค ปลาทานน้ำ
นี่ครับทุกคนตรงตรงนี้ตรงนี้มีคนตกได้ปลาหมึกเยอะมากครับทุกคน
ใช่
ตรงนี้ปลาทานน้ำแข็งนี่ต้องใช้อะไรตก
และมันไม่ต้องใช้เหยื่อ
เอ๊ะ
โอเค ไม่ต้องใช้เหยื่อจัดไป
นี่ผมผมตกตรงไอ้บ่อน้ำไอ้ตรงน้ำแข็งตรงเนี้ยมันดูดีมากเลย
เฮ้ย
ตรงนี้มันมีทางขึ้นด้วยนะ
อืม
นี่ไง
ได้ปลาอะไร มิติกเหรอ
ไม่ธรรมดา
เราจะเรา
เนี่ยยืนเลี้ยงตกสามคนเลย พี่มี enchant bed ปะ เอ็งมี enchant bed ปะ
มีมีเปาให้
enchant อะไร
เพิ่มโชคจุดห้า
อ๋อ
อุ้ยดีวายน่ะ
อืม ของของ ของเราเพิ่มทุกอย่างเลย แต่เพิ่มน้อย เอ้ย ขอปลาหมึกได้เปล่า
เราตกตรงนี้เสร็จแล้วเราจะไปต่อที่ไหนกันดีครับทุกคน
ปลา ไม่รู้ น่าจะข้างบน อุ้ย มิติ อุ้ย เฮ้ย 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 อย่าหลุด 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 จะหลุด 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 ใจเย็น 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 ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น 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 เฮ้ย เวอร์ พูดถึงก็มาเลยอะ trophy แล้ว trophy อุ้ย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 ปลาดีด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 ใจเย็น ทุกคนตอนตอนนี้แบบความคืบหน้ามันช้ามากเลยอะ
มันลบหรือเปล่า
แล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ก็สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ
อ่าโอ้ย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  โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ช้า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 อย่าอย่าดีดอย่าดีดขอร้องอย่าดีดขอร้องอย่าดีดน้องน้องน้องอย่าดีด
น้องใจเย็นน้องใจเย็น
อย่าดีด อืมบอกบอกอย่าดีดก็ดีดจังเลยเนี่ย ตื่นเต้นไปหมดแล้ว
นี่แหละอาการอาการที่เราได้อันแรก
อืม
เรา นี่แหละ
เฮ้ยจะได้สวยได้แล้ว
สวย
ตามที่คาดหวังไว้หนึ่งหนึ่งพันกิโล
เลเวลยี่ห้าแล้วกวินเลเวลยี่ห้าแล้ว
วู้ โอ้ยเดี๋ยวนะ
เลเวลทำเราแล้วอ่ะ
แต่ ทำไมตัวเล็กจัง เหมือนตัวเล็กเลยอะ
ตอนมันตกได้ฉลามปลาตัวโคตรใหญ่
อืม แต่ตอนนี้เดี๋ยวแคปภาพโอเคไปตกต่อ หืมสะดุ้งเลยเมื่อกี้
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้พอรู้สึก
หืมตกใจเลยอะอยู่ดีๆได้เฉย
อย่าอย่าอย่าตกใจเว้ยไม่งั้นไม่งั้นมันมันจะแบบ
มันตื่นเต้น
จะดี เออ มันจะตื่นเต้นแล้วก็ดีดดีดดีดมันดมยาดม ออกไปแล้วดีด
ถ้ามีคำที่ไม่สุภาพขอโทษด้วยนะครับผม
ดูกันว่าสองคนนี้จะตกได้ไหม
นะคะว่าใครจะตกได้ก่อน
คือแบบเมื่อกี้กำลังพูดเลยว่าขอปลาหมึกสักพันโล ของแท้ โทฟี่คลิปเลยทีนี้ ขออีกสักตัวหนึ่งขอเอ้ยขออีกสองตัวเผื่อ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 เพื่อนตกไม่ได้กัน แบ่งเลยคนละตัวจบ
ไม่ไม่เองเองเอาให้มาริโอเลย
อ่า อยากได้แบบขออีกได้ป่ะ อีกสักตัวสองตัว
ก็มีเรา add เองไปแล้วอ่ะเราเองรับเรายัง
รับแล้ว เวอร์เกิน อื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ความคืบความคืบหน้าลบลบห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มารินคอสมารินคอส
อื้อหือ ตรงนี้มีแต่คนตก อือหือ
เป้าหมายต่อไปของมาวินคืออะไรครับ
ฉลามวาฬครับ
ต้องอย่าง
ลืมบอกทุกคนก่อนหน้านี้ผมไปตกแล้วมันได้นี่ เอ่อ ได้อะไรนะ เอ่อ งู งูอะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ที่ที่มัน ที่มันแบบดีที่สุดในเกมอะ งูลึกโบราณอะ เฮ้ย ลองตกฝั่งนี้บ้างสิ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย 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 ใครอะใคร
ใครได้ใครได้ใครได้
ผมผม
เย้กูยีของแท้อะ ไม่ใช่ว่าพวกเราสามคนได้ได้หมดเลยนะ หลุดเหรอ
เปล่า ไม่ได้มองหน้าจอ
โอ้โห เกือบแล้ว
ตะกี้มันเป็นแอตแลนเทียมนะคนทำเป็นสีเขียวขายได้แพงกว่าเดิม
อ๋อ เดี๋ยวลองตกตรงนี้มั่ง เผื่อ เผื่อปลาหมึกหนีมาอยู่ฝั่งนี้ ตกตรงนี้บ้าง เผื่อปลาหมึกหนีมาฝั่งนี้ ปลาหมึกตัวละกี่บาทน่ะ
พันธรรมดา
อุ้ย
แต่ตะกี้ของเราขายได้หมื่นหมื่นห้า
ว้าว ของแท้ ถ้าได้หมื่นห้านี่เอาไปซื้อเรือเดี๋ยว อืม ปลาหมึกอีกสักตัวนะ ลั่นๆ โทฟี่สองตัวอะไรเงี้ย งงเลยอะ ได้ปลาหมึก
ผมผมตกได้มิสสิกสองตัวติดอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เห็นเรือเป็น เห็นเรือเป็นปลาหมึกงงเลย
ทำอะไร
เอ็น เอ็นชาร์จเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไป ไป ไปนี่ก่อน เอ่อ รูปปั้นแห่งการปกครองอะไปเอ็นชาร์จก่อน
ยังไม่มืด
แล้วผมไปแล้วผมต้องไปด้วยปะเนี่ย
ได้หมด เออ มันยังไม่มืดนี่หว่า รอ รอมืด ไป ไปบนน้ำบนอะ
ตอนนี้เรือผมช้ามาก
เฮ้ยข้ามไปแล้ว ลำเรือก่อน
อะไรอ่ะ
มันข้ามไอไอไอโซเนตไปแล้ว
อ๋อนั่นไง
มันเกิดแล้วนะ
เอ็งเคยตกได้ไอโซเนตปะ
เคย
เขาก็เคยตกได้ คือแบบตอนแรกก็นกแพงแต่ความจริงก็แพง มาริโอลองอุ้ยกุญแจเหรอ เอ็งเดี๋ยวเอ็งมีกุญแจกี่อัน
สาม
ขออันนึงได้ไหม
ไม่มีสอง
ขออันนึง
เอ้ยสามสามถูกแล้ว
คนละอันเลยวะล่ะ ใจวะล่ะ
เออใจเย็น
ไม่คืออยากอยากไปตกไอ เอ่ออะไรนะ ไอไอไอตัวนั้นอะ ได้ปะ ขอหนึ่งนะ
ตอนนี้อยู่ไหนกัน
ทำบั๊กทำบั๊กทำบั๊ก
บักอะไร
บั๊กเข้าไปแบบไม่ต้องใช้กุญแจ
อยู่ไหนอยู่ก่อนไหนกันอยู่ก่อนไหน
ทับ อยู่ อยู่เอ่อข้างๆเกาะไม้วิเนีย
โหไกลด้วยว่ะ
ทำบักยังไงโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงมาลงมา
อุ้ยอุ้ย ไปดิ
เอ้ยขอได้ไหมอันหนึ่ง
ลงลงน้ำวนมา
ทำบั๊กทำบั๊ก
แต่ว่าเราเราเราไม่มี
ไม่มีอะไร
นี่เขียนเขียนเขียน
กุญแจ
เขียนเขียนแบบเนี้ย
แต่ว่าเราไม่มี นะ
เขียนโค้ดเนี้ยในแชทแล้วก็มันจะเป็นท่าเต้นแล้วก็ทำบั๊กเข้าไป
ไหนแช่ไหน
เองดูใน Messenger เราส่งมาแล้ว
กลุ่มเหรอ
เป็นไม่ไป
แป๊บนะ สักครู่นะครับผม
เขารอละเขารอละ
ไหนอะตรงไหน อ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนะครับ ทับ e pumpkin
อืมใช่
สักครู่นะครับผม ทับ e p u m
อ๋ออ๋อ เออเออรู้
p k I N อ่าเอ็งเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงประตู
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อมันมันเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อ๋อ
ไปไปไปตรงประตูก่อน เดี๋ยวนะ แล้วไงต่อ
มาตรงนี้ หันหันหน้าชี้เข้าไป
หันหน้าชิด
แล้วกดยกเลิกชิปล็อก
ยกเลิกชิปล็อก
หันเอียงขวาแล้วก็กดท่าเต้น
อ้าว ผม ผมกด
แล้วก็
กระท่าเต้นไม่ได้
หัน หน้าประตูแล้วกดชิปล็อกรัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะ อะไรนะ อะไรนะโอ
ไม่ทำอะไร
มันต้องทำแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็กดชิปล็อกรัวๆเลย
เขากดชิปล็อกอ่ะกดเดี๋ยวนะกดกดท่าเต้นแล้วไงต่อ
ต้องเดินด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
มันต้องออกมาก่อนแล้วก็กดท่าเต้นแล้วก็เดิน มันต้องเดินให้ได้ก่อน
เฮ้ยช่วยผมด้วย
เดินเดินยังไงอะ ทำไมเดินไม่ได้อะ
เออวะทำไมเดินไม่ได้วะเนี่ย
เออเขาแก้บั๊ก
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แต่ เมื่อเช้านิวยังเดินได้เลย
อ้าว
เดี๋ยวนึงนะ
แป๊บแป๊บ ได้ปะ ทำไมไม่ได้
แล้วพวกคุณจะ
เดี๋ยวพวกเราจะไม่โกงเกมแล้วไปตกหาปะหากุญแจกัน
ไม่ต้องตกหรอเนี่ยโอมีอันนึงเอยโอมีต้องสามอันเอามาแบ่งคนละอัน ได้ปะล่ะ
นะตกหาดีกว่า
อืมคนละอันมันจะดีกว่านะ
อืมคลิปความสนุก
โอเค คลิปจะได้ยาวๆครับทุกคน ลองหน่อยละกัน
ผมไม่เคยตกได้
ถ้าถ้าสิบไม้ไม่ได้นี่นี่ไม่ใช่แล้วนะ ไอ้ไอ้ถ้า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 เกินยี่สิบไม้นี่ไม่ใช่แล้ว
ร้อยเป็นร้อยไม้ยังไม่ได้ไม่เคยมีแล้วเลย
อ้าว อืม ลั่นลั่นหน่อย ลั่นลั่นหน่อยทีเดียวอะไรเงี้ย ลั่นหน่อยทีเดียวอะไรเงี้ยอืมพอจะมีไหมอ่ะ ไปเอ็นชาร์จไหม
ได้นะหนึ่ง ขอตกตัวนี้กัน
โอ้
เฮ้ย
ย
กวินกวิน
อะไร
คุณถูกกูเขาบอกว่าถ้าจะเล่นไม่ได้นะ
อืมรู้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ
เฮ้ยให้ให้ให้เจ้าของช่องอยู่
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ